โรงเรียนวัดหนองมะกอก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่มีจำนวนนักเรียนน้อยกว่า 120 คน ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ขับเคลื่อน โดยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษา และการบูรณาการหลักสูตร ให้นักเรียนได้มีความรู้เกี่ยวกับด้านเศรษฐกิจพอเพียง รวมถึงบุคลากรภายในโรงเรียน โดยการส่งเสริมการจัดตั้งฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงภายในโรงเรียน โดยแต่ละฐานจะสอดแทรกความรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง เช่นการปลูกผักสวนครัวภายในโรงเรียน เป็นกิจกรรมที่ผู้เรียนได้ลงมือทำด้วยตัวของตนเอง และสามารถทำให้ผู้เรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน โดยการปลูกผักสวนครัวไว้กินเองที่บ้าน หรือนำผักสวนนั้นไปขายต่อ การทำปูนใสไล่ยุง เป็นการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน โดยโรงเรียนร่วมกับชุมชนในการพัฒนาผู้เรียนในการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้าน มาควบคู่กับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการดำเนินการในสถานศึกษาและขับเคลื่อนให้สถานศึกษา เป็นสถานศึกษาเศรษฐกิจพอเพียง และสามารถต่อยอดให้ผู้เรียนนั้นประกอบอาชีพได้ และให้รู้ถึงคุณค่าของการอดออม โดยการยึดมั่นหลักเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาเป็นแบบอย่างในการขับเคลื่อนสถานศึกษานั่นเองครับ